Hello everyone, welcome back to the school. Welcome to English class by ครูเสิร์ชสวัสดีครับเด็กๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาอังกฤษกับครูเสิร์ชนะครับ ครูชื่อครูประเสริฐปานเพชรนะครับ วันนี้ขอต้อนรับเด็กๆเข้าสู่เปิดเทอมใหม่กับวิชาภาษาอังกฤษ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับหนังสือที่เราต้องใช้กันก่อนนะครับ หนังสือของเราจะมีอยู่ 2 เล่มนะครับ เล่มที่ 1 ก็คือ Guess What Pupils Book 1 กับ Guess What Activity Book 1 เช่นเดียวกันนะครับ ทั้ง 2 เล่มนี้จะเป็นหนังสือที่เด็กจะใช้ในการเรียนการสอนตลอดทั้งปีการศึกษานะครับผมอ่ะสำหรับเล่มแรกนี้นะครับจะเป็นหนังสือเรียนนะครับ ซึ่งเราจะมีทั้งหมด 8 บทสำหรับ for first semester หรือเทอมที่ 1 นะครับครูเสิร์ชขอบอกก่อนนะครับว่าตลอดปีการศึกษานี้ที่เรียนกับครูเสิร์ชนะครับ เราจะใช้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษควบคู่กันไปนะครับ เพื่อเป็นการฝึกทักษะในการฟัง in English listening นะครับในการฟังภาษาอังกฤษนะครับ เพื่อเด็กจะได้พัฒนาและนำไปใช้ได้ในอนาคตนะครับผมอ่ะสำหรับในบทเรียนนะครับ เราก็จะมีทั้งหมด 8 บทนะครับ ในบทแรกนั้นจะเป็นบทนำ Introduction Unit นะครับ เด็กๆลองเปิดไปหนังสือนะครับที่ Guess What Pupil Book นะครับ Book 1 นะครับ เล่มนี้นะครับเด็กๆเห็นไหมครับ สีแดง the red book นะครับ เปิด turn to page number 4 turn to page number 4 เปิดไปที่หน้า 4 นะครับผมครูเสิร์ชก็จะพูดภาษาอังกฤษแล้วแปลภาษาไทยให้เพื่อเด็กจะได้ติดตามบทเรียนได้อย่างเข้าใจนะครับว่าครูเสิร์ชพูดภาษาอังกฤษแล้วแปลว่าอะไรนะครับเด็กจะทำความเข้าใจได้นะครับ ครับสำหรับในบทเรียนนี้นะครับ บทเรียนแรกก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องคำทักทายนะครับ greeting นะครับ Hello. Everyone say together, okay? Hello. Okay, good. ดีมากครับเด็กๆพูดตามครูเสิร์ชนะครับ Listen and repeat. ฟังและพูดตามครูเสิร์ชนะครับ Hello. Yes, good. Hello นะครับ Hello ในภาษาอังกฤษนั้นแปลว่า สวัสดีนะครับ เหมือนในภาษาไทยเลยนะครับ Hello ในภาษาอังกฤษนั้นจะแบ่งคำทักทายเป็น 2 ส่วนนะครับ ก็คือใช้กับเพื่อนๆ และใช้กับผู้ใหญ่นะครับ Hello นั้นเด็กๆสามารถใช้ได้กับทุกๆคนนะครับ เช่นเวลาเจอคุณครูในตอนเช้านะครับ เด็กๆสามารถบอกว่า Hello, hello teacher, hello Mr. Sir นะครับ เด็กๆสามารถใช้ได้หมด อีกคำหนึ่งก็คือคำว่า Hi. Hi. Yes, good. เด็กๆสามารถพูดตามครูเสิร์ชเลยนะครับ โอเคนะครับ Hi. Yes, very good. Hi นั้นใช้สำหรับเพื่อนและคนที่อายุน้อยกว่าเรานะครับสำหรับคำว่า hi นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทบทวน 2 คำนี้กันนะครับผม Hello.
Yes, very good. Again, please. Hello. Yes, okay, very good นะครับ Number two, hi. Yes, very good. Again, please. Hi. Yes, very good. โอเค เด็กๆได้สองคำแล้วนะครับสองคำแล้วก็คือ hello และ hi นะครับผมอ่ะคราวนี้เรามาดูในหนังสือนะครับ Hello โอเคนะครับหนังสือที่เราเปิดนะครับ number 4 นะครับอ่ะเรามาดูหน้าต่อไปครับ นี่ครับ เราจะเจอเพื่อนใหม่ในหนังสือนะครับ ที่เราจะมาเรียนกันในบทเรียนในสำหรับบทแรกของหนังสือเล่มนี้นะครับ คราวนี้เมื่อเรารู้จักคำทักทายแล้วนะครับ เรารู้จักเพื่อนแล้วนะครับ คราวนี้สิ่งที่เราจะเรียนในหน้าต่อไปนะครับ Turn to page number 8 นะครับ เห็นไหมครับ What is this? What is it? Yes, it is a number นะครับ What is this number? Number is 1 2 3 4. Okay, is number, right? What is this number? Yes, number one. Good job. Okay, what is this number? Good. Number three. Yes. เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมครับว่า numbers แปลว่าอะไร แปลว่าอะไรครับ Yes, good job. Number แปลว่าจำนวนหรือตัวเลขนะครับอ่ะเด็กๆมาดูหนังสือพร้อมกันนะครับ Turn to page number 8 นะครับ เห็นไหมครับ เด็กๆดูตามครูเสิร์ชนะครูเสิร์ชชี้ เราจะไปอย่างช้าๆนะครับ โอเค Turn to page number 8 โอเค Let's count number 1 to 10 together. Let's count. Count. Yes, 1 2 3 4 is we call count แปลว่านับนะครับ โอเค Let's count number 1 to 10 together. 1 2 3 4 5. Yes, good job. Okay, repeat. Okay, listen and repeat after me. Okay, 1 2 3 4 5. Yes, good job. And again, your turn. เวลาคุณเสิร์ฟบอกว่า your turn แปลว่าตาคุณแล้วนะครับ Your turn แปลว่าตาคุณแล้วล่ะ โอเค Ready, go.
Yes, good job. Okay, repeat after me. Okay, listen and repeat after me. 1, 2, 3, 4, 5. Yes, good job. Everyone can follow me. Now you can count 1 to 5. ครับ ตอนนี้เด็กๆทำได้ดีมากนะครับ สามารถนับ1ถึง5ได้แล้วตามครูเสิร์ชนะครับ ต่อไปครับ What is the next number? What is the next number? Next แปลว่าถัดไป ตัวเลขต่อไปคืออะไรครับ Number six. No, sick is you have got sick, yeah, you have a fever. โอเคนะครับ เด็กๆ sick แปลว่าอะไรครับ ป่วย แต่ตัวนี้เลข 6 ครับ Number six, six. Okay, very good. Okay, listen and repeat. Six. Okay, seven, eight, nine, 10. Yes, good job. Can you follow me? ตามได้ไหมครับ โอเค Listen and repeat again. ฟังแล้วพูดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับ Six, seven, eight, nine, 10. Yes, good job. Okay, your turn. ตาของคุณแล้วนะครับ ตาของเด็กๆแล้วครับ โอเค Set, ready, go. Yes, excellent, very good นะครับ Now you can count 1 to 10 already. ตอนนี้เด็กสามารถนับ1ถึง10 ได้แล้ว โอเค Shall we count 1 to 10 together? Okay, ready, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yes, good job. Okay, let's sing a song. Let's sing a song together. Song the number 1 to 10. Okay, shall we sing a song? And listen to the song together. Ready, go. ครับตอนนี้เด็กๆก็มาฟังเพลง number 1 to 10 together นะครับผม
Hi kids, come on, let us learn the number song. It's 1, 2, 3 till 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Let us learn the numbers. Let us learn the numbers. We are gonna learn till 10. Let us learn the numbers. Let us learn the numbers. 1, 2, 3 till 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Learning numbers makes it fun. You can read from 1 to 10. Let us learn the numbers. Let us learn the numbers. We are gonna learn till 10. 1 and 2, 1 and 2. Show the numbers on your hand. Write the numbers on the sand. 1 and 2, 1 and 2. Write the numbers on the wall. Pick the numbers from the bowl. 1 and 2, 1 and 2. Don't you wanna sing along? Learning numbers makes you strong. Say it. 1 and 2. 3 and 4, 3 and 4. Show the numbers on the door. Write the numbers on the shore. 3 and 4, 3 and 4. See the numbers on the floor. Mark the numbers on the floor. 3 and 4, 3 and 4. Don't you wanna sing along? Learning numbers makes you strong. Say it. 3 and 4. 5 and 6, 5 and 6. Show the numbers on the bricks. Pick the numbers from the bricks. 5 and 6, 5 and 6. See the numbers on a stick. Pick your number from the stick. 5 and 6, 5 and 6. Don't you wanna sing along? Learning numbers makes you strong. Say it. 5 and 6. 7 and 8, 7 and 8. See the numbers on a crate. Pick your number from the crate. 7 and 8, 7 and 8. See the numbers on a plate. Write the numbers on a slate. 7 and 8, 7 and 8. Don't you wanna sing along? Learning numbers makes you strong. Say it. 7 and 8.
9 and 10, 9 and 10. Say the numbers one by one. Write the numbers with a pen. 9 and 10, 9 and 10. Shout the numbers on the run. Shoot the numbers with a gun. 9 and 10, 9 and 10. Don't you wanna sing along? Learning numbers makes you strong. Say it. 9 and 10. Let us learn the numbers. Let us learn the numbers. We have learned from 1 to 10. 1, 2, 3 to 10.
Hi kids, hope you like the video. Subscribe for more videos. Visit us in Facebook and Twitter. Thank you. Bye bye.
Okay, I hope you enjoy the song number 1 to 10 นะครับครูเสริมหวังว่าเด็กๆคงจะมีความสุขกับเพลง number 1 to 10 นะครับ โอเค we will let you repeat again for number and we have to practice the activity. เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับจำนวน 1 ถึง 10 ในภาษาอังกฤษนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันสัก 1 แบบฝึกหัดนะครับผม โอเค Listen and repeat. One. Good. Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Yes, good job. Okay นะครับเด็กๆครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแบบฝึกหัดกันนะครับ โอเค เด็กๆ อีกเล่มหนึ่งนะครับ เล่มนี้เราจะเรียกว่า Guess What Activity Book 1 นะครับ Activity Book คือหนังสือแบบฝึกหัดนะครับ หรือบางครั้งเราจะเรียกว่า workbook ก็ได้ โอเค We want turn to page number 6. Okay, number 6. Okay, you know what it mean, number 6. Okay, ready? Yes, the number, right? Okay, look at the big five. We will call big five. Okay, big is big, it's not small. Big, yes แปลว่าใหญ่นะครับ เลข 5 ใหญ่นะครับ คือข้อ 5 ใหญ่นะครับ โอเค I will read the introduction. Okay, what is the next? What is the next? อะไรคือตัวถัดไปนะครับ Draw a line. Draw a line. ให้ลากเส้นหรือโยงเส้นนะครับ โอเค Number one. Shall we do together? นะครับ มาทำพร้อมกันนะครับ Number one example. What is this number? Yes, number two.
4 6, right? 2 4 6 is a patterns. Everyone listen and repeat. Patterns. Yes, good. Pattern. Yes, pattern is the form, right? Pattern คือรูปแบบนะครับเด็กๆเห็นไหมครับเด็กๆจะเห็นว่าตัวเลขไล่เรียงกันมาครับ2 4 6 2 4 6นะครับเห็นไหมครับเห็นความสัมพันธ์แล้วใช่ไหมครับลูกโอเคดูต่อนะครับ 2 4 6 2 4. What is the next number? Yes, you draw a line to number 6 here. Okay, good. Okay, look at number 2. Listen and repeat. 8 9 10 8 9 10 8 9. What is the next number? Let's think together. What is the next number? Good. It's number 10. You draw line to number 10. Okay, I hope you enjoy this practice. Okay, you can practice now and show me later for the what is the next number. Okay, good.